มาพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกัน ต้มขม ตำบักแตง ตำบักแตง มาทุกคน ทุกคน แซ่บๆ นำกันครับ เนื้อย่างโคขุนพู้นแหล้วพี่น้อง เม็ดกระถิน กินกับตำบักแตง แซ่บๆ นำกันทุกท่านทุกคน แซ่บทะลุฟ้าพู้นแหล้ว เอิ้นเทวดาลงมากินนำนั่นแหละพี่น้อง พู้นน่ะ ต้มขมๆ มันก็สิกินให้เบิ่งเด้อ ต้มขมๆ ดอกจอก ดอกจอก <laughs> ตำบักแตงกันแบบ แซ่บฟ้าขาดเลยพี่น้อง แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำอีหลี จังโป้เลย แซ่บไหม เบิ่งอีก เบิ่งอีก เฮ้ย ดึงหูออกยาวๆ ยาวๆ พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ตำบักแตง แซ่บๆ นำกันครับ พี่น้องเข้าเบิ่งก็อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านนะครับเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ พี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว นะครับ สวัสดีครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ พี่น้องเข้ามาเบิ่งกะฝากกดไลค์แหน่เด้อ ฝากกดแชร์แหน่ เป็นกำลังแรงใจให้นำนะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านครับ ขี้กระตือคล้องแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ